อยากปรับราคาขึ้นแต่ลูกค้ามองว่าแพงเราจะทำยังไงวันนี้มิ้มมี trick มาให้ trick หนึ่งนะคะในการที่เราจะปรับราคาขึ้นไม่ว่าเราจะขายของหรือเราจะเป็นช่างสักจะปรับราคางานสักเนี่ยพอตอนที่เราจะปรับเนี่ยเราจะทำยังไงให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันไม่แพงขึ้นนะคะ trick ของมิ้มเลยก็คือว่าพอตอนที่เราจะปรับราคาขึ้นให้เราปรับมาตรฐานเราขึ้นให้เราปรับคุณภาพเราขึ้นลูกค้าจะไม่มองว่าแพงนะคะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเรากำลังจะปรับ standard งานสักของเราคือปกติแล้วเราอาจจะเริ่มต้นงานสักภาพภาพหนึ่งสักราคา500 บาทสมมุติว่าปกติ500 บาทเราจะปรับขึ้นเป็น 3,000 บาทอย่างเงี้ยพอตอนที่เราจะปรับขึ้นมาเนี่ย5เท่าขนาดเนี้ยลูกค้าก็จะต้องคิดแล้วว่ามันแพงเกินไปเพราะว่าฐานลูกค้าเราอะปกติแล้วก็จะเป็นคนที่เปิดเข็ม500เป็นคนที่เริ่มราคาเริ่มต้น500ใช่ไหมทีนี้พอตอนที่เราจะปรับราคาขึ้นมาเป็น 3,000 เนี่ยวิธีการของเราเลยก็คือว่าให้เราปรับมาตรฐานเช่นถ้าสมมุติว่าเราปรับเป็น 3,000 เนี่ยเราจะต้องรู้แล้วว่าในราคา standard 3,000 ของเราเนี่ยลูกค้าจะได้อะไรที่มันเพิ่มขึ้นบ้างอย่างเช่นถ้าสมมติว่าก่อนหน้านี้เราสักอยู่ในห้องอยู่ในบ้านในคอนโดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยราคาเปิดเข็ม500 บาทแต่ถ้าสมมติว่าเราจะเปิดเข็ม 3,000 บาทเนี่ยเราลองไปดูดีว่าที่อื่นที่เขาเปิดเข็ม 3,000 เนี่ยเขาทำยังไงเขาอาจจะต้องมีร้านที่สวยไหมร้านที่ใหญ่ไหมหรือว่าอาจจะมีอะไรที่มัน exclusive มากขึ้นพิเศษมากขึ้นดูแบบดูหรูดูไฮโซดูดีมากขึ้นเช่นอาจจะมีการที่ซื้ออุปกรณ์โดยการที่เครื่องตัวละแสนอะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรที่มันดู up ขึ้นอ่ะเราจะสามารถบอกลูกค้าได้ว่าราคาเนี้ยที่เราปรับให้คุณอ่ะมันเป็นเพราะว่าคุณภาพเรา up ขึ้นนะจากสมมุติว่าตอนแรกเราสักอยู่ในคอนโดพอตอนที่เราไปเปิดร้านเนี่ยเราอาจจะปรับราคาขึ้นได้เพราะว่าเราบอกว่าก่อนหน้าเนี้ยเพราะว่าราคาของเราอ่ะมัน500เพราะว่าเราไม่ได้มีต้นทุนมากแต่ตอนนี้เรามีต้นทุนที่มันต่างขึ้นมานะหรือว่าเราอาจจะพัฒนาอะไรบางอย่างอย่างเช่นแบบอาจจะไปเรียนรู้เพิ่มเติมบางคนอาจจะไปเรียนกับครูแบบต่างประเทศต้องบินออกต่างประเทศเพื่อที่จะไปเรียนไปศึกษาหาความรู้ใหม่ๆหาเทคนิคใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถเอาตรงนี้ไปบอกกับลูกค้าได้ว่าเรามีมาตรฐานที่มันมากขึ้นเราเสริมอะไรเราเติมอะไรไปเราถึงตั้งราคาใหม่เป็นราคานี้นะคะและลูกค้าจะรู้สึกว่ามันไม่ได้แพงนะเพราะว่าสิ่งที่เราเสริมเข้าไปเนี่ยมันเสริมมากกว่าราคาที่เขาจ่ายเช่นสมมติว่าตอนแรกที่เขาเข้ามาสักกับเราสักในห้องแถวเปิดเข็มราคา500 บาทแต่ถ้าสมมติว่าเขาจะมาสักกับเราตอนเนี้ยเรามีแบบร้านที่ใหญ่มากมีพนักงานหลายคนมีเครื่องที่มันดูดีมีใบรับรองอะไรจากสาธารณสุขหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีทุกอย่างที่มันครบที่แบบว่าสีก็สีอย่างดีนำเข้าเองไม่ต้องกลัวว่าสีปลอมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอะไรที่มาตรฐานมันเพิ่มขึ้นพอตอนที่มาตรฐานมันเพิ่มขึ้นแล้วลูกค้าเขาจะมั่นใจในการจ่ายนะคะเขาจะไม่คิดว่าตัวเขาเองเหมือนโดนโกงอ่ะเพราะว่าพอตอนที่เราจ่ายมากขึ้นอ่ะเราจะคิดว่าแบบเหมือนโดนปล้นอ่ะ เหมือนโดนโกงอ่ะแต่ว่าถ้าลูกค้าเขาไม่รู้สึกแบบนั้นนะเขาก็จะเต็มใจจ่ายนะคะแต่ว่ามันจริงอยู่ที่แรกๆอ่ะมาตรฐานเราที่มันเพิ่มขึ้นอ่ะลูกค้ากลุ่มลูกค้าเรามันก็จะต้องเปลี่ยนไปมันก็จริงอยู่ที่แรกๆเราอาจจะมีลูกค้าน้อยกว่าเดิมแต่ว่าไม่ต้องซีเรียสนะคะว่าพอตอนที่แรกๆเรามีลูกค้าน้อยกว่าเดิมแล้วจะไม่มีคนยอมจ่ายหรือว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวพอเราทำไปเรื่อยๆทำการตลาดแบบนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวลูกค้าที่เข้ามาก็จะเป็น standard ใหม่เองนะคะก็ลองไปปรับใช้ดูนะวิธีนี้นะคะก็คือว่าพอตอนที่เราจะปรับราคาขึ้นยังไงไม่ให้ลูกค้าคิดว่ามันแพงขึ้นก็คือว่าเราจะต้อง up มาตรฐานเราขึ้นนะคะ standard มาตรฐานเราจะต้อง up ขึ้นอย่างเช่นแบบที่มิมบอกไปตอนแรกนะแต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันเป็นข้อมูลดีๆมีประโยชน์นะคะก็สามารถกดไลค์กดแชร์เพจมิมได้นะและถ้าใครอยากจะรู้เรื่องการตลาดเรื่องการ shortcut สำหรับช่างสักนะคะก็สามารถเข้ามาจอยกับมิมได้ในคอร์สปั้นช่างสักจับเงินล้านจากการทำเพจนะคะคอร์สเนี้ยมิมก็จะมาพาทำการตลาดมิมจะมีกลยุทธ์อะไรหลายๆอย่างให้เรา up ค่าผลงานเราได้โดยการที่ลูกค้าจะไม่รู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าทุกอย่างมันจะมีกลยุทธ์ของมันมันจะมีวิธีการทำของมันนะคะโอเคก็ประมาณนี้นะถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถเข้ามาจอยกันในคอร์สได้นะคะบ๊ายบายค่ะ